สำไดีได้ยังะน่ะได้ยังทำเน้ะโอ้ักงามให้ให้บุเก็บมัดไปไข่น้อ้อยทำนี่เพิ่นแตงบุเป็นนะนอดไม้ดีซือ

พ <laughs disappointment laughs> ี่น้องเอ้ยเลยว่าบ่เป็นหยังเนาะ mà này cả đây, yếm yếm bưng bớt là vợ, cặp lưu a trên đây, mà sau này cả vợ em, để qua mà này họ để thâu say, phần ma này chắc phần ma họ sẽ làm cái nào à, phần ma nó bớt, đi, lưu phần đây nhớ nè à, xin พ่อจะพักงามให้ให้บบก็บมัดไปข่อืมต้องงอยได้ยังน่ะฮะอ่าจางปินฮะลมหนาวอลิพี่น้องเลยไปใส่มาใส่กันยากาเลยตากแดดอยู่ตลอดฮพี่น้องเลยไปข้าไปคุยคุยกับชาวตะงงนดีกว่า พักก่น้องเลยอืเพิ่นกระยูกับลุเอาเพิ่นมือนี่กะได้ที่นองเลยเอาสบายดีอีกครั้งหนึ่งอาเติร์จังได้พักกันกินข้าวกินน้ำหลบบอสฮะแล้วกินย้มๆอะไรนะกองปลานั่นมาได้ใส่ไหมนี่มาจะเล่น ดินเพื่อนนั่นใกล้ลนนยยก็มีเพื่อนพายไม่ดินใหญ่กว่าไปธรรมดาไปเลาะทั่วกั้งบ้านเนาะเล<อ>าะเลยชวยแล้วไปมาดูอะไรเงีเลาะดินก่อนดีดีดีระหว่ามีงานดองมาเนี่ยไม่ได้ไปซอยดองครับว่าไม่ได้ไป บุตรไปซอยดองครับทระบแตั้งอ่อนเหได้ยังหนาขาวขึ้นมาในแ่นแอบมักผัวบาวหรือว่าไงมาแล้วมาแล้วเห็นหนาขาวขึ้นช่ไหมา้นปลยลินนึ่งผู้เบาวานึ่ใหญ่คือเห็นหนาขาวขึ้นแท้บตธรรมดาเล่น,นี่หางมือเดือนเอนี้ยั้งออน ทานมอไปใช็คือหาทานมอโบเห็นยังแล้วไอ้กูุ่มอะไรจังโบหงวะไม่ได้หู้ัเล่าไปทางใดนเนาะโบเห็นลายมือแล้วไม่เห็นแล้วไปรีอยู่โกนห้องคือเราว,าว่ารีแล้ววะยังแล้วโมจังเนาะเฮ้เบิร์ดแล้วว่าวานเลยปากระปอ๋อง เงี้ยงเงินเดกหกหมื่นขอหยวานนแม่นว่าหกหมื่นะแม่นนนองไช้นการันโอ้น่องไเขาบุรลงเฮียนตอนแล้งสะผักโอ้บ่นผักบ่อยละผักต่นเล้งจะทอมือไปอ่างมีมาใช้ก่อนไม่ถวาย นีแล้วข่าวคนใดมีมาเพิ่มม้ไเอนี่เอาลาจะเห็ดน้ำเปื้อนน่นะของแนวเห็นตั้งลายน่ละตั้งเว้นสองทิ็ด้ละมา้อันนั้นนะเห็นนะใยนะใบใช่นะหนามั้งเหนียวแล้วแนวนั้นเนาะ กานาวนาว่ใส่ชุดแขนยาวใส่แขนยาวก็เ่อเฮ้ยมนมีแต่เสื้อแขนยาวชุดแขนยาวมี้งนครโดีลยตอนเนาะมาทำมาด่าเน้อผองมือเพิ่นแต่งโตแต่งโตไปเที่ยวเลยขอมือี่ น้อนเนาะเป็นไรนอนกันครเมื่อคืนมาเห่าม่ได้เห้าคนมา่นวอกมือเหาาไปกา้านเหาไปกา้านโดยแต่เขาของามาได้มา,าปนวอกามาเศร้านี่โบเห็นจ้จาจไปงอนเลยงอนหรือเปล่างอน ตอนจะโทบัดมาหอนเชืออแล้วนั่งฐานเวนมาอะไรกินย่างปลลินอีก่อนเนาะ <c ười> จะลาไปใช่ไหมล่ะโยอ่าเวนแล้วพอก,ก็ไปแล้วลอย่าลามีเบี้ยบ้าบอปูนขอไปบ้านนาน้อยพุกู้จักบ้าบ้นบานนาน้อยจักหมกหมกเคยไปยังไงล่ะไก่เนาะอยนะ่าลามีเบี้ยบ้าบอปูนีแล้วมาเบิงบ่งในเชอร์เล่ะ ถักเจ้าไงแห้งอยู่ไนเนาะเจ้าต้มกินปะต้มกินไ่ได้ไปขายเชื่อปะบ่ได้ขายเชื่อแล้วเขามีผู้มาชื้อในเงืนสิทธิเออมีผูมาเชื่อเาสิทธเเจ้าใส่ยังส่ตะไคร้งอนคืองาแช่ปุ๋ยคอยใส่คืองาพักคอยใส่ปุ๋ยหรือบบเป็นบะ หูกค่อยหดน้ำหลโพดบอสอันนี้ก็หดคือกันท่านี้ก็ได้นี่เจ้าก็หดคู่เท่าคู่แรงโดอมนานเนี้ยมัได้ดตอนช้วมันจะตะแงน่าแม่เถอะเด็เอะเ็นอะเด็กคนยำเป็นฟงปลาบอ เห็นได้าจาอาการของผู้เจ้าไปสมลูกสมไปทายสมเงียวนะก็แบบนั่นแหละคนกระจบผมมีไนมาช่อยอยากกินบมมีเขาโคกินกนิดนึง่ะตาจ้องอันไหนแม่อันนี้<ด>ก็เพิ่นให้ช่อเมื่อไว้เขามาหาเพิ่นเพิ่นไว้เพิ่นย้ำบือเขามาอืมีวา,นนนานสนาของเพิ่นก็ได้เนาะเล กนบุญบ่แห้งอะไรก็ไปทายกวิวบ่ขึ้นทายคับครับมพนเราบ่มีผูดซอยบ่มีผูเห็นเด้เนาะเป็นว่าอยากไปสัมภาษณ์อีกบ่เพิ่นว่าสัมษา์แบบไหนสัมผัสแบบไหนกวาสัมัสลบันบจะกปากน้ำจดแล้วเดี๋ยวนี้ผูดปากผมจักเต่มานตบิดอบเาเดี๋ยวนี้ฮะบได้ยูเดี๋ เดี๋ยวี่าได้เหอจะมาลบีบผลยังเป็นผลยัง่อยเด้ายในโชมไปแะไรคอยโชมไปหาเฮียนใอ้ผล่างเราไปแต่ละมือไปส้มชอยเ่นวะโดนแล้วเธอเจ้าเก็บพักไปาัอยู่วะไปาัอยุบิ่นะใน่ก็เพิ่นหรเขาไปลิ้มช่อมือเลยเขาไปไกล่นอืาเจ้ไปเจ้าบัได้พักไปพิ่นเนาะโดน เท่เก็บประปานเพิ่นกินน้ำอีตนเพิ่นเ oh. พิ่นทุกยากนั้น,นแม,นนบบม่กับพ่อกับบมีเพิ่นี่ยพ่อแม่กับบมีคือกันมีแต่แม่แล้วพ่อกับบมี oh. พอ่อกับอะไรมาเลยเมื่อหาแม่เมื่อหาแม่เขาเลยไม่ได้มาเลยลูกเป็นบินีเลยหนีเนาะใช่ทีเขาวัดเขาว่าเรื่องเหมือน,น,นกันใช่บาทกับเขาคงนมาจะวัดเขาไปกิน mm hmm. อ้าวลงทางไหนอ่ะนะเน่จออีกแล้วบ่เดินเนี่ยบ่ได้จอแล้วมีฟองบูมี่เป็นต่อ <c oughs> เออมีห้องใต้ดินอีกบ่เด้นเนี่ยแม่ทางว่าแท้จอแป้นลงเลยมันแต่ถอนอยู่เพราะว่าจะให้เขาชอบบูมี่บูมีไปต่อให้เน่ส่วนแป้นลาบุล่าใช่นหมคับูมี่ไปต่อให้ นีผู้ต้องให้ต้องเองบมเป็นเลยมาบมเป็นแล้ต้องแป้นใช้เชื่อนะน้องเออน้อยจะปปองไปใช้นะกินว่าแกกินเพื่อนไม่เท่าว่าอีละไปซื้อไม่เท่ากินเลยเด้อไม่เท่าว่น้องอ้อยเอิญนะไม่เ่าเลย่นอาาวาในกระชองปองไปทเมตียในกระชองอเน่ห้า มันกินเนาะเจ้าก็ได้เจ้าได้ปันเพิ่นกินเวลาเพิ่นได้เจ้าพอได้กินน้ำเออพิ่นเนาะหน่อ้าวเพิ่นถาเป็นอะไรบ่าเบอลลีบไปหายบ่กล้วเมืมมม่อเพิ่นมาได้ไหมตัวใดเมื่อไ๋อ่กูเห็นเจ้าในกิโลเก่งมาจากา<ไ>ักแล้วเหมาเจ้าไปเบอร์ลี่ก็ได้เจ้าโมห็นบ่าวเลยทันมองแล้วถาม ทำว่าเมาลีไปหามาได้โเห็นเรามาชมเชมเมอร์แล้วอ่าเจ้าบโเห็นในม้าจะเลื่อกระใดหาตัวย่างแห้งขูมือนี่ธรมดาลาฮอลลีวูดมาทำตัว่ามวยน้องเป็นอันนั้นตัว่าซมุ่งมุ่งจะเด็นก่อนมาเองอืมฮันมอโเห็นจักเทอเนาะแม่จะว่าอยู่วัดถูกมยักษ์ บมีได้ทกนันพรยาร่แล้มืนจวัดกับโบอยู่ผลลีจะคอยล้วเนาะแม่ลีคอยเนาะน่ะจักน้อแไม่จันเราเราไม่ได้สืบบ่ไ่ได้สืบแล้วันนี้เอตีอยู่บจ่จักผลมาแล้วบ่ไปดองมันไปดองบ่แม่อืาน,นีู่ไอ้น้องผลบ่ไอ้น้องผลน่นะอือ เจาว่ามากก็ไยากพันไปเยี่ยมนะตุวท่าบังการเพิ่นเป็นยังไงเนาะเจ้าไม่ได้ไปเยี่ยมเลยวะไม่ได้ไปเจอฮะไม่ได้ไปเจออ๋อถ้าแต่งอ่อนในเจ้าย่านิคอยบอกคือลึกๆลึอกล้างกันไงฮะ้ย่านแล้วคือเห็นลองล่องนั่งกใช่ฮะว่าเด้อคอยมาคู่มือก็ยังย่านิคอยอ้าวเป็นไม่รู้แต่แตงอ่อนนะ ไหนไก่เจ้ายังคุโตบ่ายังอยู่เพื่อนไม่ถาอมเลเพื่อไปอยู่เพื้นบนแล้วบแบบไหนเนมหมูอนเสียหายไปใส่เนกโดนวัาคนมาหลักได <laughs> ้ไรแบบเพื่อนเจ้ามีปอบข้างล่างเธอเขาเห็นคลิปนี้เขาเบิ่งอยู่อ่าเพื่อนเจ้ามีห้องพิวอยู่เห็นอะไรบ้างเนี่เขามาหมุดขึ้นทั้งพื้นนะแล<อ>้วอ,อะไร,รใครจักจักแหล chuồn bốn mà lén mà cho ừ. phai thùng nhai ừ. như nhắn này Hả? Ừ. Má thì khai ừ. nhắn nó ngồi nè ừ. Hả? Kinh lục chỉ. กินข um: er um. ้าวกับป e like nah. ังก uh, right. ับปองนะแพงเงินไว้ลงเพียนนะบูดใช่ถือไปเรียนอย่างเนาะลดได้ลดอะไ้เงินยังไม่จะแปลงใหม่ลดเป็นนะมันลายออกยันบีมันลุนนอกมันไม่ออกหมดเอาข้าวไว้ยู่ห้องน้ำบ่เลยเมอืม โซ่กระตกเข่งโจซื้อมันยางให้เขาเข่งห้่าเท่าไราพันในแต่เมือเดียวแล้วบันหมื่นตอีกแล้วเข่งโซ่เาหาพันพไพ่เข่งห้ก็แพงนะเวียดบอบที่ดีกว่าเข่งมในหมื่นตกเล สองอันนั้นวางถิวนะมันไม่ออกยันบีมันออกมีเงินแปนลงเงินป่นเออเอาออกมามนะจะขี้ไปได้แตสูตร,รทุกแบบนะฮะล<ง>้มบีมันออกเล้วค่ะบีวางไหนนไหวางผิวนะแล้วมันไม่ออกมันได้ตอ,อกใส่ได้เปล่าล้มล้มค่ะล้มลงมอะ เอาควตีให้ต่อแปงกับบุเป็นเนาะนี่น้ยอยงเฮือนบุมีผู้ชายนี่เนาะแหม่บุมีผู้ชายกัเป็นยากนัดมาทำนั้นแล้วแปลงบุเป็นละ,ลนละถ้าุบา,<ม>ายนุ่งแหละแปลงให้เพคนไปใช้นุ่งแหละโอ้ยปวดกเจ็ดมือเปื่นเออมือเพื่อนขาดมันเป็นอะไรคล้ายแนยะะ่นแล้วเปล่เออเดี๋ยวมี้คล้ายแน่แล้วตู้นี่เป็นมือขาดแล้วกระเนาะโดย เยอะแนวมัแนแหละคนต้องมบูดด้วืนหนึ่งข้าวตอแรกอยู่บ่อไเจ้าพรมนี่รบ <No. S 1> ได้หนึ่งน <No. S 1> องได้บอกคนมาเใช้ะไนมจะเนยอะคะไคับเดิคลายแอบิชีบเขาอรนะอิชีเขาออาชีบเขา ขอคือปไงดิมีทำอะไรแงดอกพัวไงมีแต่ควายกระต่ายอะไรไม้นสูงดอ๋อบางบางควายบางนู้นรถถีบเป็นเทถบัง่เป็นเฮียแล้วบอบีเนี่ยนี่ถ่ายบอวมันเทนะน้องไอ้บางโู้ยจะเข้าไปบงน้่บังบางอ๋ออยู่นี่ นี่บ่โอ้ยอันนี้ไม้เฮ้ยกระเจี๊ยคอยกับบุมีกระเจี๊ยบไปให้ฮานเขาหันอันนี้นนนม,มันไปบุ้ร้ายอันนี้ไม้อืมมันขี้บุ้ร้ายอ้ยบุขี้ก็จ้าทันว่ามันเป็นอันนี้แล้วนะ มันเพรนเน่ยให้ลุงแร่เฮ็ดกระเพิ้นให้เราหมดเจ็บมือนะเอาซิี่วนี่ชาวตะกอนมาเบิ้งสิบอกนี่วิธีการนะโตเชี่ยวไปเฮ็ดอย่างฮะ สิลูกชิ้นกินโง่คอยเอาห้แล้วหวานเลยนี่นี่นเอาผ้ามาผ้าเหียนนะสิต้องหอยนเลยนี่นี่ดีบอกนี่ทำขึ้นผ้าเหียนบอกเลยนี่นี่ผัามันยังไงคนนุ้นเน้อน้องลงใช้กล่อง นี่งูว่ะนี่น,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 นเพอนขาดผู้ชายนะให้ใดเราเป็นจเจผู้คร ได้เลยงากครับออาพี่น้องได้แล้เดี๋ยวหาซิวมาต่อให้กันได้แล้วสาแวแวาวต่องอ่นงอนเลยแบบนี้บอเพิ่นแอบใจ่ละเธอนะเพิ่นแอบจะได้เงินหนบ่งลนเลย Mẹ chờ ngân ba nó xáy cho mình hả ơi Mẹ chờ ngân ba nó xáy cho bà này. Hả Mình nháy cho oh, Hai xem nó cái hết bộ phim nó. Ờ. À nó. Mà sổ nữa hai bạn này. nhoi ok clip okay. này còn bà này nè, xe lốp thì mình nông oai con bà này ok, ngon đây, vậy chị đã cho clip đúng rồi, làm này, mình ok ok, cẩn okay. okay. bái đi, cẩn okay. bái đi, nhoi nhoi thì xe lốp thì mình nông oai còn, trái khoan tiền, nè. นะเออ,อน้องท่านี้เพิ่งแต่งบมเป็นนะนับไม้ดีชือ่อโมเป็นแล้วพี่น้อง ช้งนอนม้เชียวี่นอ,อ,นองเอ้ยแตกว่าผมเป็นอย่างนาะ มาหนึ่เรียบร้อยหนูเมื่อกี้มึงนูน้บันนี่ไอ้ทีให้เบิ้งหนแปลงให้แล้วจะเล่นมวกโอ้มึงแอนไปชอบใส้หัวเราบอก,กนนยังไงจะเล่นมวกคุณยายมีว้าวพังไรรอมึงนู้บันนี่แปลงให้แล้วนะอ่ะาไปเสยบัดนี้พี่น้องสะดุดบิดไป เจอไว้เด้อบ้อานนี้นเ,เง<ด>นเินเพชรนะฮะลาพันธเข้าเองเด้อนี่ลระเฮ็ดแปงกประโบเป็นชาต่งอน้รโอ้ยตายตฮะไ,ได้แล้วบ้านนี้นนได้แล้วไ,วได้แล้วไอ้ออเอาชาติงอนเฮ็ดอะไรไข่แปลงให้ล่ะขอใจพนแม่ฮนขอใจพันแม่บ้านนีอ ใจเด้อบอสหรอวะเออในกอออขอบใจเวลาคนใหญ่มันเห็นให้ได้ได้ได้เห็นเนี่ยคนให้ข้าวต้มขนมคือกันขอบใจเวลาคนเอาข้าวต้มข้นมให้ขอบใจเด้อล่ะไุตรบก้นบาน พี่น้องเอ้ยมาหาท้าตังอ่อนมาเนี่กับประมาณนี้เรามาเยี่ยมยามอัปเดตให้พี่น้อง F C เอฟซีบังวานนี้ก็ซื้อปลากระป๋องมาให้เพิ่นหลัลกเงินให้หนึ่งร้อยบาทพอได้ซื้อกินเงินผู้ใหญ่ใจดีมาเนี่ยมาเยี่ยมพเพิ่นอีกพี่น้องรถเพิ่นเพ้เขาก็แปลงให้เล็บหักย้อยน,นึ่งใช่ละกองอ้ามุกเป็นยังโอเคพี่น้องสบายดี